จากปัญหาเงินเฟ้อสินค้าแพงและเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด -19 นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและเตรียมแผนรับมืออย่างต่อเนื่องโดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องร่วมกันกำหนดมาตรการช่วยเหลือประชาชนทั้งการตรึงราคาสินค้าและบริการการจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและเมื่อสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นเริ่มฟื้นตัวรัฐบาลจะพิจารณาปรับค่าจ้างขั้นต่ำภาคแรงงานต่อไป
มาตรการต่างๆที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นโดยเฉพาะในเรื่องมาตรการทางด้านพลังงานนั้นก็จะมุ่งเป้าให้มากขึ้นคือ เฉพาะเรียกว่าเป็น target group ที่ชัดเจนไม่เป็นการช่วยเหลือแบบการทั่วไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ทรัพยากรในเรื่องของงบประมาณเป็นจำนวนมากแต่ในอีกส่วนหนึ่งพวกที่กินค่าแรงก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำได้มีการชะลอในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของปรับอัตราค่าแรงแต่เมื่อเศรษฐกิจขณะนี้เริ่มมองเห็นทิศทางที่ดีขึ้นนั้นก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่เราจะพิจารณาในเรื่องของค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ
ส่วนการแก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันแพงนางสาวสุรีโคสุรัตน์นายกสมาคมเอทานอลจากมันสำปะหลังบอกว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือลดการพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศและเสริมความมั่นคงด้านพลังงานควบคู่กับการสร้างเสถียรภาพด้านราคาวัตถุดิบมันสำปะหลังสมาคมเอทานอลจากมันสำปะหลังพร้อมเป็นผู้ผลิตพลังงานจากผลผลิตทางการเกษตรพร้อมส่งเอทานอลพลังงานจากผลผลิตทางการเกษตรของไทยเป็นพลังงานทางเลือกในช่วงที่ราคาน้ำมันมีความผันผวน นอกจากนี้ยังเป็นพลังงานสะอาดช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลดฝุ่นละอองและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.เมื่อวานนี้ ไม่มีการพิจารณาปรับราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลส่งผลให้ยังคงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ35 บาทเพื่อบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพของประชาชน นอกจากนี้รัฐบาลยังเร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนผ่านมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินหนี้ครัวเรือนว่าได้ดำเนินการผ่านมาแล้ว 45 ครั้งรวมทุนทรัพย์กว่า 75,584 ล้านบาทลดค่าใช้จ่ายการฟ้องร้องคดีของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเป็นเงินกว่า 134 ล้านบาทและสามารถลดค่าใช้จ่ายการดำเนินคดีของประชาชนรวมกว่า 2,934 ล้านบาททั้งนี้นายกรัฐมนตรีมีนโยบายเร่งช่วยเหลือประชาชนในการแก้ปัญหาหนี้สินเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน